Now smooth. One go up. Katuf.
โอ้ยง่วงนอนแล้วนะ
One go up.
หาวเลย
You go up.
ของแม่ ของลุงหั่นน่ะ
Side, nose.
แก้วน้ำของลุง
All.
โอ้ยจะมาสาแสบเนี่ยเด้ยาสา
บ่เอาลูกบ่เอาอย่าสาดทรายนี่ กวาดทรายเขามาหากันลูก กวาดทรายเขามานี่นี่นี่ ขนดินขนทรายสิไปลาดพื้น กวาดทรายเขามาต้อมกันนี่ลูก เอามาใส่กันนี่ สิได้อันนี้ง่ายๆ สิได้ตักง่ายๆ
No, I can't see them, and I don't blame you, you know, you can own a dog or an animal, but you're responsible.
But a lot of people, they don't. You know, the SPCA, they're always looking for donations. They got the saddest fucking commercial, you know, they know exactly how to get you, and they go on for like 3 fucking
อยากลอง พ่อใหญ่โย่งอยากลองขับมอไซค์เกียร์ดู ให้แกหัดขับมอไซค์เกียร์ โอเค ปกติขับแต่คันนี้เนาะ มันเป็นออโตเมติก อันนี้เบรก เบรก This side brake.
Only one, two up.
You go after you change. You อ่ะ หัดให้ขับมอไซค์ มันเป็นเกียร์ไง มันก็จะขับยากกว่า automatic เนาะ ก็ให้แกลองก่อนจะออกไปข้างนอก ไม่งั้นไม่รอดแน่ You want try out? You want go out? เดี๋ยวให้แกไปลองขับข้างนอกดู โอ้โอ้ อ่ะ ลูกก็วิ่งละ มานี่มาลูกมา ฟ้าฟ้า อากาศเป็นแบบครึ้มๆเนาะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าบ้านเรา ท้องฟ้าบ้านเรานะคะ ก็จะครึ้มๆ ไม่รู้วันนี้ฝนจะตกหรือเปล่า พาเด็กๆมานั่งเล่นก่อนนะคะ พักเหนื่อย เมื่อกี้ไปถากหญ้ามา พักเอาไว้ก่อน เดี๋ยวพาเด็กๆมาเล่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยไปทำงานต่อเนาะ เดินเล่นกับเด็กๆ เหนื่อย วันนี้จะเอาข้าวไปส่งป้า พาพ่อโย่งเอาข้าวไปส่งป้า เดี๋ยวเอามอไซค์ไปเนาะ ไปบ้านป้า เดี๋ยวเราเอารถเครื่องไป หนาว หนาวไหมที่รัก
No.
วันนี้เราจะเอาข้าวไปให้ป้า เอาข้าวไปส่งป้า วิวในหมู่บ้านของเราเนาะ โอเค ไปส่งพ่อโย่งที่สนามบิน พ่อโย่งล่ำลาลูก น้ำตาจะไหล ร้องไห้แล้วหนึ่งคน แอบร้องไห้เบาๆ บ๊ายบาย
You go
<laughs> อย่าออกไปได้ข้างนอกเว้ย พาพ่อไปส่งที่สนามบิน ขึ้นเครื่องที่อุบลแล้วก็ไปลงสุวรรณภูมิ แล้วก็ต่อเครื่องจากสุวรรณภูมิไปบาห์เรน แม่ก็จะเดินทางกลับมาส่งพ่อแล้วก็เดินทางกลับมาเลย พ่อยืนร้องไห้ <laughs> คิดถึงลูก ไม่เป็นไรแค่เดือนสองเดือนก็ได้เจอหน้ากันละ อยู่กับยายฝากไว้กับยาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายป๊าป๊าก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
Bye bye, bye bye.
ไม่มองหน้าป๊าป๊าเลย
บ๊ายบาย บ่มองเลยบ่มองเลยเออบ่มอง
ไม่เอา <laughs> ไม่เอา
บ่มองก็บ่มองคุณโอ้ยมีแต่กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว โอ้ยบ่รู้จักป๊าป๊าเลย ไป เอาไปอยู่ข้างหลังแล้ว ถ้าพ่อเห็น <coughs> พ่อก็จะร้องไห้อีก คิดถึงไหมที่รัก
ใช่
คิดถึงใคร ฮะ
Whole kitchen.
คิดถึงไว้ไหม
Baby, wife, family.
คิดถึงเบบี้
Two. ใช่
จริงๆ <laughs> ไม่ใช่ร้องไห้หรอ <laughs> อุ้ยลืมเอายามา ยาแก้ไอ ไปเอายาก่อนนะ